สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ มาพูดถึง Cluster Bomb กันนะครับ Cluster Bomb คืออะไรนะครับ Cluster Bomb ก็คือระเบิดดาวกระจายนะครับ มันคือ ระเบิด ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งบรรจุอยู่ใน body นะครับ ซึ่ง body ต่างๆ มันมีหลายประเภทนะครับ อย่างที่ ในคลิปนี้เนี่ยครับ ก็จะเป็น body ของตัว ลูกกระสุนปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรนะครับ ถามว่า Cluster Bomb เนี่ย body มัน มีเฉพาะลูกกระสุนปืนใหญ่นี้ใช่หรือไม่ก็ไม่จำเป็นนะครับ สามารถบรรจุ ใน จรวดก็ได้นะครับ พวก rocket นะครับ หรือเป็นระเบิดที่ทิ้งมาจากเครื่องบินก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าหลักการมันคือมีลูกระเบิดขนาดเล็กอยู่ใน body นะครับ แล้วก็ เวลา ปฏิบัติงานมันก็คือแตกตัวออกมานะครับ ทีนี้เรากลับมาพูดถึงตัว ลูกกระสุนปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือว่า ดีไซน์ด้านนอกมันก็คือลูกกระสุนปืนใหญ่นะครับ แต่ข้างในเนี่ย มันจะบรรจุด้วย ระเบิดขนาดเล็กจำนวนมากนะครับ เมื่อทำการยิงกระสุนปืนใหญ่ออกไปแล้วเนี่ย ระยะทางก็ ขึ้นอยู่กับ รูปแบบของกระสุนนะครับ พอตัวลูกกระสุน ถูกยิงออกไปแล้วเนี่ย ตัวฟิวส์ ซึ่งอยู่ด้านหน้าสุดไอตัวหัวแหลมๆนะครับ ตรงปลายลูกกระสุน มันก็จะเกิดการระเบิด นะครับ แตกตัวออกมานะครับ แล้วก็สลัดไอตัว ระเบิดขนาดเล็กที่บรรจุเอาไว้เนี่ยออกมา พอระเบิดมันหลุดออกมาแล้วเนี่ย มันจะมีส่วนที่เรียกว่าเป็น ริบบอนหรือริบบิ้นเนี่ยนะครับ ถ่วงเอาไว้ ซึ่งตัวเนี้ยพอเวลามัน ตกลงมาแล้วเนี่ย ตัวอากาศเนี่ยกระแทกกับตัวริบบิ้นตัวนี้แล้วเนี่ย มันจะเกิด การถอดสลักออกนะครับ เพราะว่าตัวแกน สลักมันจะผูกติดกับริบบิ้นตัวนี้เอาไว้ มันทำให้ไอ้สลักตัวที่2เนี่ย ซึ่งเป็นแกนนอนอยู่ภายในเนี่ย เคลื่อนนะครับ ตำแหน่งของตัวชนวนเนี่ย มาพร้อมสำหรับการใช้งานนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อตัว ลูกระเบิดขนาดเล็กเนี่ย ตกกระแทกนะครับ อาจจะเป็น พื้นหรือเป็น ยานพาหนะเนี่ย แรงกระแทกเนี่ย ของตัว ลูกระเบิดเนี่ย มันจะทำให้ไอ้ตัวสลัก ตัวแรกเนี่ยนะครับ กระแทกเข้ากับตัว ชนวนนะครับ มันก็จะเกิดการระเบิดเกิดขึ้น นะครับ นี่คือหลักการทำงานของ Cluster Bomb นะครับ ก็นำมาเสนอ ท่านผู้ชมนะครับให้รู้จักอาวุธชนิดนี้ โปรดติดตาม วิดีโอคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ